สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนะครับของรถ Mazda นะครับกับรถ Isuzu ที่จะร่วมมือกันนะครับ ร่วมมือกันผลิตรถกระบะออกมานะฮะก็คือทางฝั่ง Mazda เนี่ยก็ออกมาประกาศแล้วนะครับ ออกมาประกาศเมื่อประมาณปีก่อนนะครับ ออกมาปีก่อนว่าทางฝั่งของ Mazda เนี่ยนะครับจะออกแบบร่วมกันกับรถ Isuzu นะฮะช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่น่าดูนะครับ แต่ว่าก็ทิ้งระยะมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณเป็นปีแล้วล่ะนะฮะเป็นปีแล้วแต่เราก็ยังไม่เห็นอะไรคืบหน้านะครับ เพราะว่าเขาน่าจะเก็บเป็นความลับน่าดูนะครับ แต่พูดถึงว่าเรื่องของสายการผลิตนะครับ กับเรื่องของการผลิตอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ไม่เป็นความลับนะฮะเพราะว่าทาง Mazda เนี่ยก็แจ้งแล้วนะฮะว่าทางสายพานการผลิตเนี่ยก็จะใช้ของ Isuzu ทั้งหมดนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าทาง Mazda ก็จะเป็นคนคุมแบบอะไรประมาณนี้นะดูแบบนะครับแล้วก็น่าจะเป็นคนจัดการช่วงล่างเองอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าอย่างที่เราทราบนะครับว่า Mazda เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ใหญ่ระดับโลกเลยนะฮะ เรื่องของการออกแบบนะครับเขาจะเน้นไปทางรถยนต์นั่งซะส่วนใหญ่นะถ้าเป็น Mazda นะฮะแต่ว่าทางด้านการออกแบบทางด้านรูปร่างหน้าตานะครับหรือว่าการอะไรประมาณนี้เป็นที่ยอมรับทั่วโลกเลยนะฮะว่า Mazda เนี่ยออกแบบได้ดีมากๆนะครับออกแบบถือว่าสวยสุดๆเลยนะครับ ทีนี้ทางด้านทางฝั่งของ Isuzu เองนะครับทางด้านของ Isuzu ก็ได้รับการยอมรับค่อนข้างจะมากนะฮะสำหรับในประเทศไทยเรานะฮะแล้วก็จริงๆในระดับโลกเลยนะถ้าเป็นเครื่องดีเซลนะครับหรือเป็น รถกึ่งบรรทุกรถกระบะอะไรพวกนี้ทาง Isuzu ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่รอคอยนะครับตอนนี้พวกเราก็ยังรอคอยกันอยู่นะฮะอันนี้ผ่านมาปีนึงแล้วนะข่าวนี้ผ่านมาปีนึงแล้วนะครับเห็นภาพหลุดมานิดนึงนะฮะเห็นภาพหลุดมานิดนึงแต่ว่า ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นรถรูปจริงๆนะเพราะว่าน่าจะเป็นรูปตัดต่อซะส่วนใหญ่นะรูปที่มันเป็น รถคันสีต่างๆนะฮะแต่ว่าไอ้พวก project car หรือว่ารถที่เขาทดสอบอะไรเงี้ยอาจจะเห็นกันแวบๆมานะฮะ แต่ก็ถือว่าเป็นรถแห่งปีนะฮะรถแห่งปีแน่นอนนะครับ ทฤษฎีนี้นะฮะทฤษฎีของการร่วมมือกันผลิตนะครับผมเคยเห็นถ้าจำไม่ผิดนะเคยเห็นปรากฏการณ์นี้มาแล้วนะครับของรถ Isuzu นะฮะตอนนั้น Isuzu เคยร่วมกันออกแบบกับรถอย่างเชฟโรเลตนะครับตอนนั้นก็เอาหน้านะฮะเอาหน้าของเชฟโรเลตนี่แหละรูปร่างหน้าตาเนี่ยของเชฟโรเลตนะครับเอามาใส่กับรถ Isuzu นะฮะออกมาเป็น D-Max โฉมแรกนะฮะตอนนั้นโอ้โหปรากฏการณ์นะฮะถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหญ่เลยทำให้รถตลาดกระบะประเทศไทยเราเนี่ย ถึงเหมือนโดนนิวเคลียร์เลยนะฮะยอดขายถล่มทลายเลยนะครับ ก็คิดว่า ตอนนี้ รถอย่าง Mazda นะฮะก็ไม่ทำอะไรกับ Ford แล้วนะฮะก็จะมาหันมาจับมือกับทาง Isuzu นะครับก็ถือว่าเป็น น่าจะสร้างปรากฏการณ์นะผมคิดว่าน่าจะสร้างปรากฏการณ์เพราะว่ารถ Mazda สวยจริงๆนะฮะเนี่ยเห็นไหมการออกแบบของ Mazda สวยสุดๆจริงๆนะครับแล้วทีนี้เอามารวมกับ ทาง Isuzu ถ้าอยู่ในประเทศไทยนะถือว่า Isuzu เนี่ยผมคิดว่าเป็นเจ้าใหญ่มากๆเลยนะครับเรื่องของ สายพานการผลิตเรื่องของศูนย์บริการนะครับเรื่องของ เทคโนโลยีการซ่อมบำรุงอะไรพวกนี้ผมถือว่ายอดเยี่ยมนะครับถ้า รถ Mazda พูดถึง Mazda ก็ถือว่าเป็นแบรนด์เก่าแก่ของทางพวกเราเนาะเดี๋ยวก็ลองรอชมกันนะฮะว่าหน้าตาจะออกประมาณไหนนะ Mazda PT50 ตัวใหม่นะครับกับ Isuzu D-Max นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกว่า D-Max ไหมนะถ้าเกิดว่ารวมกันเสร็จนะครับ ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะฮะเคยเห็นหน้าตาของไอตัวที่เขาทำหลุดๆมาแล้วนะฮะก็เอาฝากเพื่อนๆสมาชิกท่านอื่นด้วยนะฮะว่าหน้าตามันเป็นประมาณไหนนะฮะเห็นแล้วชอบไหมและดูมันน่าจะมีอนาคตไกลไหมอะไรประมาณนี้นะ <laughs> แล้วฝากบอกนะว่าใครสวยก็ใครนะฮะ ยังไงขอบคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ